สวัสดีครับ นี่คือรายการtonkza review กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ผมจะพูดถึงแอมป์ลูกเจี๊ยบ แอมป์ลูกเจี๊ยบคืออะไร แอมป์ลูกเจี๊ยบคือแอมป์นะครับ แอมป์ ไม่ใช่เป็นแอมป์ที่ออกมาจากไก่นะครับ คือคงเป็นแบบว่าเป็นแอมป์เล็กๆนะครับ คือ amplifier เนี่ยหลายๆคนคงรู้จักว่ามันก็คือเครื่องขยายเสียงเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวเนี้ยสำหรับพวกอุปกรณ์พวก iPhone นะครับ พวกแบบว่า พวกมีหูฟังอะไรพวกนี้ทั้งหลายเนี่ย ก็คือมันก็จะเป็นแบบว่า ก็ให้เสียงด้วย แต่เสียงที่ออกมาก็จะออกมาจากตัวเครื่อง ทีนี้เนี่ยเครื่องจะมีประสิทธิภาพยังไงเนี่ย ก็จะออกมาตามนั้นนะครับ ผ่านหูฟัง ธรรมดาทั่วไป ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้เสียงมันดีขึ้น เราก็ต้องต่อผ่านแอมป์ แอมป์จะสามารถแบบว่าเพิ่มเสียงนั่นนี่นู่นผ่านวงจรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เจ้าแอมป์ลูกเจี๊ยบเนี่ย เขาก็จะมีนะครับ เป็นแบบว่าตัว วงจรอะไรเงี้ยอยู่ในเนี้ยทำให้ ประสิทธิภาพของเสียงเนี่ยดีขึ้นไปอีก นะครับ หูฟังที่เสียงธรรมดาธรรมดาเนี่ย เจอตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้เนี่ยในที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ก็คือ เป็นของยี่ห้อ FiiO นะครับ ชื่อรุ่นว่า Rocky นะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยครับ Rocky E02i นะครับ Smartphone Headphone Amplifier คือเขาบอกว่าใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ใช้กับ Headphone คือผมว่าจริงๆเนี่ยเป็นใช้กับพวก iPod พวกอะไรก็ได้ที่มันต่อแจ็คแบบ 3.5 แบบนี้ครับ ใช้ได้หมดนะครับโนเกียก็ใช้ได้หมด phone ที่มันโง่ๆไม่ใช่ smart เนี่ย ผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ คุณสมบัตินะครับ ก็เป็นลิเธียมนะครับ คือในเนี้ย ในเจ้าตัวเนี้ย มีแบตของมันเลยอยู่เลย คือไม่ต้องแบบว่ามาแกะใส่ถ่านกระดงกระดุมอะไรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยนี่ช่อง USB ตรงนี้เนี่ย มันคือช่องชาร์จเขาก็ให้สายมาด้วยนะครับ ในกล่องก็ประกอบมาด้วยเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับโหอันนี้ไม่เกี่ยว ก็มีสายชาร์จมานะครับ ไว้เสียบชาร์จกับคอม กับ USB อะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือคนที่ใช้ iPhone หรือใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะต้องวุ่นวายกับ USB พวกนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาดีซะอีกไม่ต้องไปหาถ่านใส่นะครับ อันต่อมาคือFull Inline Control Compatible with iPhone นะครับ ก็คือตัวนี้ Inline Control คือมันจะทำให้เอาจริงเนี่ยหูฟัง iPhone เราอ่ะมันก็มีไมค์อยู่แล้วนะครับ มีไมค์มีวอลลุ่ม มีการกด รับเปิดปิดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง สังเกตดูพวกแจ็คที่เป็นแบบนี้เขาจะเป็นแจ็ค3อัน จะเป็น3ขีด3ช่องแบบนี้ นะครับ ก็ เจ้าตัวนี้ถ้าสมมุติว่าคุณใช้หูฟังทั่วไปหูฟังที่มันไม่ใช่เป็นมีไมค์ด้วยเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เป็นไมค์ให้ด้วยตัวนี้แหละก้อนนี้แหละคือการกลายเป็นไมค์ให้คุณด้วย นะครับจะเห็นว่ามีปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มแบบว่า เปิดปิดรับสายนะครับซึ่งผมลองแล้วเนี่ยคุณสมบัติเหมือนกับปุ่มกดตรงกลางของหู iPhone เลยทีเดียวนะครับ คือมันจะเป็นแบบว่า เอาไว้แบบ รับสายแล้วก็กดเล่นเพลงกด2ครั้งเลื่อนไปข้างหน้ากด3ครั้งถอยมาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ กดค้างไว้เรียก Siri อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็วอลลุ่มก็มีมาพร้อมเลย นะครับแต่ทีเนี้ย เวลาเราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยนี่ไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยของเราอ่ะจะใช้ไม่ได้เราจะต้องมาใช้ที่ตัวนี้แทน นะครับมันเหมือนแบบว่าโดนบายพาสออกไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันแบบว่าใกล้ๆบ้างดีกว่าว่า ลักษณะของเจ้าตัวนี้คุณภาพสินค้าเขาหน้าตรงหน้าตาอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยนะครับ ตัวกล่องเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่มันเฉยๆมันก็เหมือนแบบของทั่วไปของจีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ feeling นะครับความรู้สึกนะครับ แต่วัสดุเนี่ยจริงๆพอแกะออกแกะมาแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่า ดูดีนะครับ วัสดุดูดีแบบว่าสมฐานะ iPhone เลยทีเดียวนะครับ ยิ่งตอนนี้ iPhone 5 มาแล้วนะครับแล้วก็ iPhone 5 นี่เมืองไทยรู้สึกว่าจะได้เครื่องกัน2พฤศจิกา3พฤศจิกา4พฤศจิกาอะไรเงี้ยครับ AIS เขาก็ให้ลงทะเบียนแสดงความสนใจซึ่งผมปวดใจกับคำนี้มาก คือยุคนี้กูจะสนใจอะไรกูต้องลงทะเบียนด้วยนะครับคือแบบว่า มีตังค์แล้วรอไปซื้อทีเดียวไม่ได้นะครับต้องทำตัววุ่นวายนิดนึงก็ อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อปนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ เรามาพูดเรื่องนี้ต่อครับเดี๋ยวยาวๆก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับไซส์ขนาดก็ นี่เลยนิ้วโป้งผมก็ไม่ใช่คนมือใหญ่นะครับ ก็ ด้านนี้ก็จะเป็น volume บวกนะครับ volume ลบนะครับลดเสียงนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ปุ่มเปิดปิด ไม่ใช่ปุ่มรับสายนะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ on off นะครับ คือ bypass เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาก็คือเราไม่ต้องใช้ก็ได้คือเราไม่ใช้มันก็ได้มันก็จะให้เสียงธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ ปุ่มเบสนี่ก็คือถ้าคือพอเปิดปุ๊บเสียงก็จะดีขึ้นมา step หนึ่งนะครับ มันก็จะเพิ่มได้อีก step หนึ่งคือเพิ่มเบสเข้าไป เราก็เลื่อนปุ๊บเสียงก็จะเปลี่ยนก็จะมีเบสเข้าไปแต่ก็ไม่ได้บอกว่า กระทุ้งหนักหน่วงอะไรมากซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับหูฟังของเราด้วย นะครับแล้วก็อันนี้เป็นคลิป ซึ่ง มันดูเหมือนกับว่าวัสดุเขาจะเป็นโลหะเลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นแต่เป็นคือแข็งเลยแหละพลาสติกแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ก็วัสดุดูดีทีเดียวนะครับตรงนี้ก็เป็นไมค์อาจจะแบบว่า เวลารับสาย ก็อาจจะเอาอันนี้ขึ้นมาใกล้ปากนิดนึงนะครับ จะได้แบบว่าสะดวกหน่อย นะครับแล้วก็ วิธีคือแบบนี้ รูหูฟังคือตรงนี้นะครับก็ใส่ไป ก็จิ้มเข้าไปครับ ก็ใช้หูฟังเก่าธรรมดาเนี่ยครับคือผมใช้กับ EarPods นะครับที่เคยรีวิวไปแล้วครั้งที่แล้วนะครับซึ่งจริงๆ EarPods เนี่ยก็เสียงดีขึ้นมาแล้ว ปัจจุบันนี้หยิบหูฟังอันเก่าไม่ได้แล้วครับใช้มา คือเสียงกากมาก มันติดไปแล้วนะครับเรื่องเสียงเนี่ยมันช่วยไม่ได้จริงแล้วตัวของ สายพูดถึงสายนิดนึงสายนี่มีความสำคัญนะครับสำหรับอุปกรณ์พวกนี้สายอันนี้จะไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะต้องไปเจอกับสายนี้อีกนะครับยาวมากเดี๋ยวจะชีวิตจะวุ่นวายนะครับ เส้นใหญ่หนาทีเดียวนะครับแล้วก็ออกแนวแข็งแข็ง แข็งก็จะพันยากนิดนึงแล้วก็มีตัวแบบว่าตัว ไว้เหน็บมันกันเองครับ เผื่อเวลาเราม้วน เห็นไหมครับพอสายมันเยอะชีวิตผมเริ่มจะดูวุ่นวายงงๆมันก็จะม้วนๆแล้วก็มาล็อกๆเหน็บๆกันอย่างนี้ได้นะครับแข็งทีเดียว นี่ครับ อะไรอย่างนี้นะครับไว้จัดระเบียบสังคมของสายนะครับ แล้วก็ หัวก็เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับดูแข็งแรงทนทานเหมือนพวกแบบว่ากริฟฟินอะไรพวกนี้เลยนะครับแจ็คทองเหลืองอลามคือมันเหมือนอาจจะเป็น perception ของเรานะครับพวกแจ็คพวกเนี้ย ผมมันจะรู้สึกว่าถ้าเป็นสีทองเนี่ยเสียงมึงจะดีกว่าสีเงิน ซึ่งจริงแล้ว ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอก นะครับ ก็ทีนี้เราก็ ปกติเลยง่ายๆก็เสียบเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็มาใส่อันนี้ แล้วก็เล่นเพลงไป ปกติไม่ได้มีอะไรชีวิตไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมีแต่แค่แบบว่ามีตัวนี้ที่จะเพิ่มเข้ามาซึ่ง มันเหมาะสำหรับคนที่เน้น เรื่องเสียง คนที่เน้นแบบ ชีวิตนี้ต้องการความ perfect ของเสียงนะครับต้องการอะไรที่มันดีกว่าเดิม ซึ่ง ไม่ เท่าที่ผมลองนะผมลองกับ headphone อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับที่เป็นเสียงใหญ่ๆอยู่แล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยชินแล้วตอนนี้ผมจะชินกับหูพวกนี้เอาเพราะผมอยากฟังอะไรใสๆสบายๆอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยพอใช้กับตัวนี้ครับเวลาฟังเพลงเนี่ย มันก็ดีขึ้น คือชีวิตดีขึ้นชีวิตความสุขเพิ่มขึ้นเลยเพราะแง่แหละมันเหมือนเราซื้อ item มาอันนึงแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเวลาเล่นเกมครับ ability ของตัวละครก็จะเยอะขึ้นมันก็จะเก่งขึ้นถูกไหมครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีก็ไม่เสียหายแต่มีก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้ามีเนี่ยมันใช้สะดวก เพราะมันชาร์จได้ สีสันสวยงามดีไซน์ไม่ขี้เหร่เปิดมาปุ๊บมีไฟตรงนี้เห็นไหมครับดูดีเชียวดูแบบว่า โอเคเลยนะแบบ แล้วเขาดีไซน์มาเข้ากับโซนี่ก็เข้าได้เพราะผมรู้สึกสไตล์แบบนี้มันจะเป็นพวกโซนี่ซัมซุงอะไรเงี้ย แต่ใช้กับ iPhone ก็ได้ นะครับ ทีดีทีเดียวดีทีเดียวก็คุ้มค่าดีสนนราคาตัวนี้รู้สึกจะไม่ถึงพันนะครับในการที่จะทำให้หูฟังธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับหูฟังมาตรฐาน เสียงดีขึ้นอีกหน่อย นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับซึ่งพวกของตัวเสียงก็คืออย่างที่บอกว่าคงอธิบายมาลำบาก ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมว่า ต้องไปลองนะครับซื้อของพวกนี้อาจจะต้องลองนิดนึง นะครับลองอ่านรีวิวดูเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าให้ผมสรุปเรื่องเสียงอีกทีนึงคือ เสียงมันจะชัดขึ้น เสียงมันจะมาเต็มขึ้นเพราะตรงนี้มันมีวงจรอะไรบางอย่างที่เป็นแอมป์เล็กๆแอมป์ลูกเจี๊ยบให้เรานะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ไฟนั่นแสดงว่า มันก็คงไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเสียงอะไรได้บางอย่างทำให้เสียงมันชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ยครับ เป็นการเพิ่มเสียงแต่ปรับแต่งเสียงในแง่ของฮาร์ดแวร์ เล็กๆที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตลำบากมากนักนะครับ แล้วราคาผมว่าก็ โอเคนะครับสมเหตุสมผล ลองไป search ดูครับใครสนใจก็ลองไป search ดูเนี่ยครับ FiiO นะครับตัวนี้ผม ได้รับมารีวิวนะครับก็ถือว่า happy ครับชอบมีความสุขดีนะครับ วันใดที่รู้สึกว่าชีวิตอยากจะแบบว่าเน้นนิดนึงก็จะใช้ตัวนี้นะครับวันไหนสบายๆก็ไม่ต้องใช้มันก็เก็บไว้นะครับ ขอบคุณที่ชมครับ